ถ้าต้นนี้ได้ผลดีนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าได้ผลดี เดี๋ยวครูหนูเพียรจะพา ตอนต้นนี้อีกนะคะ ต้นนี้ก็สูงเหมือนกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาดูวิธีการตอนเคลกันนะคะ ทำไมเราถึงตอนก็เพราะมันสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะจัดการยังไงกับเขานะคะ ก็เลยไปศึกษาดูวิธีตอนเคลต้นเคล อันนี้เป็นไดโนเคลค่ะ วิธีตอนนะ เราก็เลือกว่าเราจะตอนตรงไหน ให้ห่างจากใบสุดท้ายลงมาประมาณหนึ่งคืบมือนะคะ เพื่อให้มีช่วงของลำต้น แล้วเราก็จะคว้านรอบๆนะคะ ใช้มีดคว้าน อันนี้มีดทำครัวเลยนะคะ เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วลืมทำให้ท่านผู้ชมดู มาดูนะคะ ก็คือเอ่อเอามีดกรีดรอบๆเอ่อวงข้างล่าง เสร็จแล้วก็กรีดรอบๆวงข้างบนนะคะ อันนี้คือกำลังสาธิตให้ดูว่าเราจะกรีดยังไง เสร็จแล้วก็เอามีดนี่แหละปอกออกนะคะ ปอกเปลือกออก ปอกไปรอบๆรอบๆนะคะ ขูดขูดออกนะคะ ขูดขูดออก ไม่ให้น้ำเลี้ยงเขาสามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้นะคะ อันนี้ครูหนูเพียรทำเสร็จแล้ว ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ห่างขึ้นไปประมาณสัก สองถึงสามเซนติเมตรนะคะ หลักการว่า วงล่างกับวงบนนี่จะห่างกันเท่าไหร่นี่ ให้ใช้เส้นรอบวงนะคะ เส้นรอบวงห่างเท่ากับเส้นรอบวงคือยังไง อ่า เราทำเส้นรอบวงแบบนี้นะคะ เส้นรอบวงก็คือเส้นรอบลำต้น อ่า ถ้าลำต้นใหญ่ มันก็จะรอบวงใหญ่ ถ้าลำต้นเล็กมันก็จะรอบวงเล็กใช่ไหม อันนี้เส้นรอบวง ทีนี้เอาเหยียดออก อ้าว เหยียดออกมันยาวแค่ไหน ก็ประมาณนี้ อันนี้ครูหนูเพียรกะผิด กะผิดไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ต้องห่างขึ้นไปถึงนี่เลย แต่ไม่เป็นไร เท่านี้ก็ได้อยู่ ขออย่างเดียวว่าอย่าให้น้ำเลี้ยงมันส่งอาหารขึ้นไปได้นะคะ เป็นการบังคับนะคะ ไปในตัวเลยว่าเธอจะต้องออกรากนะ มิฉะนั้นแล้วเธอจะตายนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตุ้มตอนนะคะ นี่คือตุ้มตอนของครูหนูเพียร เป็นถุงซิปนะ เป็นถุงซิปนี่รูดนี่ได้เลย เอาดินปลูกใส่เข้าไป บางคนเขาก็จะเอาพีทมอส บางคนก็เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำอิ่มๆ แล้วค่อยเอามาใส่ในถุงนี้ แต่ครูหนูเพียรเลือกเอาสิ่งที่มีอยู่ก็คือดินปลูกที่ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปให้ชุ่ม ไม่ถึงกับแฉะนะคะ ให้ชุ่ม แล้วเราก็จะกรีดตรงนี้ กรีดตรงกลางนะคะ อ่า กรีดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปหุ้มต้นเคลตรงที่เป็นแผลน่ะนะ นี่นะคะ รอยนี้นะ เราจะเอาไปหุ้มต้นเคลตรงเป็นที่เป็นแผลที่เราทำไว้น่ะนะคะ มัดแบบนี้นะคะ มัดบนมัดล่างนี่ค่ะ มัดล่างแล้วก็มัดบน ข้อสำคัญก็คือว่าให้แผลที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยนะ สัมผัสกับดินนะคะ ให้สัมผัสกับดินต้องดูดีๆ สัมผัสกับดินดีแล้วเราค่อยมัดนะคะ ตอนนี้แผลเขาอยู่ อยู่ตรงกลางนี่นะคะ อยู่ตรงกลางนี่ ส่วนลูกเล็กเด็กแดงที่เขาเกิดเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวครูหนูเพียรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดู ถ้าเขาออกรากดีๆ นี่เราจะได้ต้นเคลสวยๆเลย แล้วถ้าต้นนี้ได้ผลดีนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าได้ผลดี เดี๋ยวครูหนูเพียรจะพาตอนต้นนี้อีกนะคะ ต้นนี้ก็สูงเหมือนกัน สูงลิ่วๆๆขึ้นมาเลย ปกติแล้วนี่ ครูหนูเพียรจะเปลี่ยนจากกระถางสิบนิ้วไปใส่เข่ง เป็นเข่งเบอร์หกนะคะ แต่นี่อายุร่างกายสังขารไม่อำนวยค่ะ เราจะใช้เข่งมันก็ต้องยกใช่ไหมคะ ต้องยกเข่ง เข่ง เอ่อ เข่งเบอร์หกนะ ก็หนักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะเลี้ยงมันไว้ เลี้ยงเคลเนี่ยนะ ไว้ในกระถางแค่สิบนิ้วก็พอ พอกับกำลังของเรา ถ้าเขาโตขึ้นโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือวิธีตอน ช่วงที่เราทำแผลกับช่วงที่มัดที่เหลือๆมาข้างบนที่เหลือๆมาข้างล่าง ก็ต้องเอาลูกเล็กเด็กแดงของเขานี่ออกไปด้วยนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อไป ก็บริเวณตรงนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำนะ เพราะว่าเขาชุ่มแล้ว ตรงตุ้มตอนไม่ต้องรดน้ำ ก็รดน้ำที่โคนต้นได้เหมือนเดิม หรือจะรดจากส่วนบนให้ไหลลงไปที่ตุ้มก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ถ้าเรากลัวว่ามันจะแห้งเกินไป ทิ้งไว้ประมาณสามสัปดาห์ สามสัปดาห์ปกติแล้วรากเขาจะงอกประมาณสามสัปดาห์ เราก็มาติดตามดูว่าทิ้งไว้นานเท่าไหร่ รากเขาถึงจะออกมาเยอะ สมควรที่จะตัดไปปลูกหรือยังก็ต้องดูนะคะ แต่ละสภาพพื้นที่แต่ละสภาพอากาศก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันหนาว รากอาจจะออกไม่ดีเท่ากับร้อนก็ได้นะคะ ต้องเราจะระบุว่ากี่สัปดาห์ กี่สัปดาห์เป๊ะๆก็ไม่ได้นะคะ
ท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออก ว่าต้นเคลของครูหนูเพียรวางอยู่ตรงในของบ้านดูนะคะ จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้ยาว อยู่ชายคาบ้านนะคะ อันนั้นหน้าต่าง เลยหน้าต่างขึ้นไป ก็จะเป็นชายคาบ้านนะคะ นี่นะคะ บ้านของครูหนูเพียรก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูน โบราณโบราณ อันนี้นะ แบบนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นห่วงว่าเขาจะล้มนะนี่ เพราะว่าไม้ค้ำอันเดียว เดี๋ยวต้องมีไม้ค้ำอีกอันหนึ่ง ต้องมั่นใจว่าเอาอยู่นะคะ เพราะว่าตุ้มเขามันเป็นยังไงล่ะ มันหนัก มันหนักดินใช่ไหมคะ หนักขึ้นกว่าเดิม ปกติเขาก็จะเอียงหาแสงอยู่แล้ว เห็นไหม เอียงหาแสงเพราะว่าเขาอยู่ชายคาบ้าน ต้นของเขามันเอียงอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม เราต้องเอาให้อยู่นะคะ อ่า น่าจะอยู่แล้ว ถ้ากลัวว่าจะไม่อยู่ต้องใช้เชือกมัดใส่กับไม้อีกทีหนึ่ง ไม้ค้ำ เดี๋ยวจะหาเชือกมามัดอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็หลายๆท่านกดติดตามแล้ว สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะคะ ครูหนูเพียรจะมีคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ เป็นเทคนิคที่ครูหนูเพียรค้นพบในสวนนะคะ ก็จะมาเล่าสู่ฟังค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ารากมันออกหรือยัง นานเท่าไหร่รากถึงออก เอานานเท่าไหร่จึงจะตัดไปปลูกได้นะคะ เราจะมาสังเกตด้วยกันนะคะ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันได้สิ่งใหม่ๆ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ